สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
หลังจากแหล่งข่าวของระดับบริหารจากทางบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้เปิดเผยถึงแผนธุรกิจในประเทศไทยว่า ปีนี้จะแนะนำรถยนต์ MPV นิสสันเซรีน่ารุ่นไฮบริดออกสู่ตลาดประเทศไทย โดยน่าจะได้ยนต์ชมกันอย่างเร็วที่สุด น่าจะเกิดขึ้นภายในงานมอเตอร์โชว์ 2024 นี้ หรือหากไม่ทัน ก็น่าจะไม่เกินกลางปีนี้อย่างแน่นอนครับ ทั้งนี้รถยนต์นิสสันเซรีน่ารุ่นไฮบริดจะถูกนำเข้ามาจากโรงงานในประเทศมาเลเซีย ภายใต้กรอบสิทธิประโยชน์ทางการค้าอาเซียน หรือ FTA ทำให้ภาษีนำเข้ารถยนต์เป็น 0% ซึ่งจะทำให้ตั้งราคาขายผู้บริโภคชาวไทย เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แหล่งข่าวยังกล่าวต่อไปว่า จากที่ค่ายนิสสันแนะนำนิสสันเซรีน่าไฮบริดออกสู่ตลาดในปี 2518 แล้ว ทางนิสสันยังมีแผนจะพัฒนาต่อยอดไปสู่ e-Power ด้วย โดยมีแผนจะขึ้นลายการผลิตเซรีน่า e-Power ที่โรงงานนิสสันบางนาตราด กม 22-23 ในประเทศไทยด้วย และหากจะย้อนกลับไปสักเล็กน้อย All New Nissan Serena ในรหัสตัวถัง C28 ที่ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน ปี 2023 ที่ผ่านมา พร้อมติดตั้งขุมพลัง e-Power Generation ที่ 2 บวกกับเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ ขนาด 1.4 ลิตร เพื่อใช้ปั่นไฟขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า และนอกจากขุมพลัง e-Power แล้ว Nissan Serena ก็ยังมีขุมพลัง 2.0 Hybrid เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยเช่นกัน แต่คาดว่า Nissan Serena รุ่นที่จะนำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนั้น น่าจะได้ขุมพลังนี้ แต่อาจเป็นโมเดลเก่าอย่าง Nissan Serena C27 ครับ ซึ่งในด้านขุมพลังขับเคลื่อนของรุ่น Serena รหัส C27 จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.0 ลิตร ที่ให้พละกำลังสูงสุด 150 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 200 นิวตันเมตร ที่ 4,400 รอบต่อนาที โดยจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ให้พละกำลัง 2.6 แรงม้า 48 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT โดยมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 14.2 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ขณะที่รุ่น e-Power นั้นจะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ ขนาด 1.4 ลิตร โดยให้พละกำลังสูงสุด 98 แรงม้า ที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 123 นิวตันเมตร ที่ 5,600 รอบต่อนาที จะทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่ เพื่อนำไปใช้ขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีการปรับปรุงสมรรถนะจากเดิม เป็นพละกำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 315 นิวตันเมตร โดยมีการเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 20.6 กิโลเมตรต่อลิตรครับ และสำหรับจุดเด่นของ All New Nissan Serena นั้น จะอยู่ที่ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 บาน ซ้ายขวา พร้อมระบบเปิดปิดประตูสไลด์ โดยไม่ต้องใช้มือสัมผัส และยังมากับเบาะนั่งแบบ 3 แถว ที่สามารถปรับพับเรียบได้ โดยในส่วนของฝาท้ายนั้น จะเป็นแบบแบ่งการเปิดด้านบนและด้านล่างได้ อีกทั้งยังมากับระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติ ProPilot ที่ติดตั้งเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย พร้อมกล้อง 360 องศา แต่อย่างไรก็ตามครับ เราต้องรอดูกันว่านิสสันประเทศไทยที่มีแผนเตรียมจะเปิดตัว Nissan Serena รถ MPV เบาะนั่ง 3 แถวประตูสไลด์ไฟฟ้า ที่มีแผนเตรียมขายในไทยในปีนี้นั้น รวมถึงจะมาโชว์ตัวก่อนภายในงานมอเตอร์โชว์ 2024 เราต้องรอดูกันว่าทางนิสสันจะนำรุ่นเก่าอย่าง C27 หรือรุ่นใหม่อย่าง C28 เข้ามาทำตลาดในบ้านเรากันแน่ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ
Yalla.